อ่ะกองทุน วันเกิดแม่อุ้ยก็มีอีก2ท่านนะคะที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ แม่หมอนัทนะคะที่อยู่ลำปางนะคะร่วมถวายมา 5,000 บาทค่ะสาธุ ท่านต่อไปนะคะมิสเตอร์ชานะคะชาวสิงคโปร์นะคะร่วมทำบุญมาอีก 2,000 บาทนะคะสาธุ อ่ะ 5,000 อ๋อ นะคะ